รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สวัสดีครับชาวหนีเที่ยว วันนี้พวกเรานะครับจะพาชาวหนีเที่ยวไปแช่น้ำร้อนกันที่ Blue Lagoon ประเทศไอซ์แลนด์กันครับ ไปดูกันครับว่ามันจะสวยแค่ไหน จากนั้นนะครับไปหาอาหารอร่อยๆทานอีกเช่นเคย ทั้งหมดนี้ในหนีเที่ยววันนี้ครับ
เขาบอกว่าที่นี่นะครับอุณหภูมิเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศานะครับ อันนี้คือถือว่าแบบ ก็ถือว่าแบบชิวๆนะ มันเหมือนอยู่บนสวรรค์นะฮะ ว้าว อ่ะดูสาวๆดีกว่า
เฮ้ยมันชิลมาก
ชิลครับชิลชิลชิล
เจ๋งมากเลยมันใหญ่แล้วมันก็แบบไม่หนาวเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่ในร้านอาหารนะคะ ในเมืองหลวงแล้วค่ะ ในเมืองเรคจาวิกนะคะ
เขาบอกว่าซุปอร่อยมากเดี๋ยวชิมให้ดู
ไม่ใช
อือหืออร่อย่มากเลยเนี่ยแบบสุดยอด
มันเหมือนเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ ตึกเนี้ย
สนับสนุนโดย Corolla Altis นภิรา Travel Stylist
เขาบอกว่าที่นี่นะครับอุณหภูมิเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศานะครับซึ่งแบบเท่ากับร่างกายของเราผมว่ามันไม่ได้ร้อนนะไปออนเซ็นญี่ปุ่นร้อนกว่านี้นะอันนี้คือถือว่าแบบ ก็ถือว่าแบบชิลๆนะ อืมมันเหมือนอยู่บนสวรรค์นะฮะ ว้าว เจ๋งดีฮะ ไปดูสาวๆดีกว่า บางทีมันก็เนี่ยละอองอันนี้มันก็เยอะผมว่าเผลอๆขึ้นไปหัวแข็งแน่นอนนะฮะ
ชิลมากค่ะตอนนี้นะคะ อยู่ที่ Blue Lagoon ค่ะพี่ฟุก
กว่าเจอน้องลีน้องลีนานมากเลยอะทำอะไรอยู่
โอ้โห อยู่กับเพื่อนสาวหลายคนไงคะ ก็ช่วยกันนะเปลี่ยนไปล็อกเกอร์เปลี่ยนชุด blah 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 blah
เหรอ
ค่ะ
ลงมาก็เห็นแต่หัวอยู่ดีอะ
<laughs> แหมมันเป็นระบบของที่นี่ว่าต้องไปล็อกเกอร์ต้องอาบน้ำต้องอย่างนั้นอย่างนี้
เหมือนพวกเราเลยแต่ผมลงมาเมื่อประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว
อ่ะ ผู้ชายก็เร็วกว่าอยู่แล้ว
ลงมาจนตัวเปื่อยแล้ว
<laughs> เฮ้ยมันชิลมากอ่ะ เจ๋งมากเลยอะคือมันใหญ่แล้วมันก็แบบไม่หนาวเลย
ชิลครับชิลชิลชิล
อันเนี้ยคือบัตรเหมือนกับว่า ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาค่ะ มันจะรวมเป็นแพ็ค มันจะมีหลาย ๆ แพ็คให้เลือก อย่างแพ็คของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรวมทั้งแช่ รวมเอาโคลนหมักหน้า มีโคลนสองชนิดด้วยเพราะเป็น premium pack แล้วก็ไปเลือกเนี่ย เอ่อน้ำอะไรก็ได้ มันก็รวมอยู่แล้ว
เท่าที่ทราบนะครับเขาจะแบ่งเป็นซุ้มๆเมื่อกี้ซุ้มเมื่อสักครู่นี้คือมาถึงปุ๊บเราก็เอาเครื่องดื่มก่อนใช่ไหมฮะ เราก็ใช้ไอเนี่ยสแกนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะฮะแล้วนี่ตรงซุ้มนู้น ซุ้มนู้นคือซุ้มมาร์กหน้าซึ่งเราเนี่ยเป็นแพ็กเกจรวมมาร์กหน้า แพ็กเกจเกือบดีสุดไงที่บอกอ่าไม่แพ็กเกจดีสุดแล้วสำหรับคนเดี่ยวๆที่ไม่ได้ไม่ได้ต้องมี private อ่า ผมเพิ่งรู้ตอนมาถึงคือไม่งั้นเรียบร้อยไปละมันมี exclusive ด้วย
ค่ะ
exclusive คือเนี้ยเราจ่าย เก้าสิบห้า เหรียญคือมันแพ็กเกจที่ค่อนข้างดีสุดแล้วนะแต่มันมีดีกว่านี้คือ
ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ายูโร
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยคือจะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของเรา
ค่ะ
แล้วถ้าเราจ่ายสามร้อยเหรียญเพิ่มสามร้อยยูโรมันจะเป็นเหมือนกับคาบาน่าส่วนตัว
ค่ะ
หมายถึงว่าเราเนี่ยแช่อยู่บนลากูนส่วนตัวโดยที่ไม่มีคนอื่น
โหจริงเหรอเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ เพิ่มอีกสามร้อยไงก็คือประมาณห้าร้อยทั้งหมด
โหเท่เลย
แต่แต่ว่าทุกคนต้องเสียหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถูกไหม
ค่ะ
แล้วเราก็เสียเพิ่มอีกสามร้อยแต่มันเต็ม
ค่ะ
ไม่งั้นเรียบร้อยไปแล้วเมื่อกี้ไปคุยมาแล้วแล้วมีอีกอันหนึ่งคือมีนวดด้วยมีนวดนวดบนน้ำนี่เลยฮะ
ฮะ
โดยที่ว่าตัวเราเนี่ย submerge ครึ่งเดียวคือคือจมลงไปครึ่งเดียวฮะ
ค่ะ แต่ลี่เห็นมีโคลนเขานวดด้วยอ่ะ
นั่นแหละฮะก็คือนวดตรงบนนี้เลย
ค่ะ
แต่เต็มเพราะผมไม่รู้มาก่อน
ค่ะ
เราเลยหนีเที่ยวเลยบอกคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้รู้ไว้ก่อนว่าเฮ้ยมันจองนวดได้นะ
ค่ะ
มันมีห้อง private นะมันมันเจ๋งได้กว่านี้นะอันนี้คืออันนี้คือเจ๋งแบบ
ค่ะ
กลางๆแต่เดี๋ยวเนี่ยเขาจะบอกว่าตรงนี้จะมีโรงแรมขึ้นนะน้องลี
ค่ะ
คือถ้าเป็นโรงแรมนี่ผมว่าได้ feel นะ
เจ๋งเลยอ่ะ
เออ เขาบอกว่าก็หยิบได้เลยจุ่มลงไปแล้วก็ทาหน้าสิบนาทีล้างออกแล้วค่อยมาเอาอีกอันนึง เริ่มเลย สนับสนุนโดย Concept Furniture ซี จี Plus จาก TrueMove H ครับตอนนี้นะฮะหลังจากที่เราไปลงเล่น Blue Lagoon อย่าบอกว่าเล่นไปแช่ดีกว่ามันไม่ได้เล่น
ชิลมากอ่ะสนุก
ซึ่งมันก็ชิลดีแล้วก็ผมพยายามไม่ให้หัวเปียกคือเขาบอกว่าถ้าหัวเปียกแล้วหัวจะแข็ง หมายถึงว่าผมมันจะแข็ง
อ๋อนึกว่าเป็นคนดื้อ
อืม ไม่จริง
<laughs>
เพราะมันเปียกแต่ผมไม่เห็นแข็งเลย
ค่ะ
ผมผมนิ่มเหมือนเดิมแล้วผมก็ไปทำผมคือดีเลยไม่มีปัญหา
สรุปไม่ต้องกลัวว่างั้น
เออไม่ต้องกลัวคือคนที่บอกว่าต้องพอกครีมนวดอะไรไม่รู้เรื่องละ ไม่จริง เพราะว่ายกเว้นผมคุณไม่ดีจริงๆผมผมดีอยู่แล้ว
เพื่อความสบายใจก็ตอนสระก็แค่สระครีมนวดเยอะๆหน่อยก็แค่นั้นค่ะตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่ในร้านอาหารนะคะในเมืองหลวงแล้วค่ะในเมืองเรคจาวิกนะคะซึ่งร้านเนี้ยก็ไม่ธรรมดาเช่นเคยนะคะเพราะว่าเป็นร้านชื่อ
เออ
Perlan
เขาบอกว่าซุปอร่อยมากเดี๋ยวชิมให้ดู
มันดียังไง
อือหืออร่อย่มากเลยเนี่ยแบบสุดยอด
ไม่ใช มันเหมือนเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ตึกเนี้ย
นะ
ที่เรานั่งอยู่อ่ะมันหมุน สามารถเห็นวิวได้ดีมากค่ะ
เฮ้ยนี่ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
ก็บอกอยู่นี่ไง
อ๋ออ๋ออ๋อผ้าอ๋อมันมาด้วยมันมาด้วย
<laughs> ไม่ใช
ไม่เขาบอกว่าระวังเว่ลาเวลาผ้าอะไรไว้มัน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 ไม่อยู่ที่เดิม
จริงปะคะ
ก็จริงเพราะนี่เราหมุนอยู่ ตรงนี้ไอ้ข้างล่างนี่อยู่ที่เดิมนี่ถ้า
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
เห็นไหม นี่เอ้ย
เราต้องวางดีๆนะ แต่วางตรงเนี้ยโอเค
วางตรงนี้โอเคตรงนี้ไปแต่ถ้าวางตรงนี้มัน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 เราจะหมุนหายไปเลย
แต่อย่าไปวางตรงนู้น อ๋อก็คือว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตอนกลางคืนนะมันจะเห็นวิวชัดมากแต่เรามามืดแล้วแต่ก็วิวเป็นอีกแบบแล้ววิวจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะมันหมุน ฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นเป็นไฟอะไรที่รับยิบยับ
ของผมวิวเดิมตลอดเลยเป็นตากล้อง
นี่ก็ว่า
วนไปยังไงมันก็มันมันที่เป็นที่คุณเป็นที่คุณผู้ชม
คืออยากให้คุณผู้ชมเห็นวิว จานแรกนะคะเป็นเอ่อ shellfish soup นะคะ ดูเข้มข้น มานะ มันก็จะมี scallop แล้วก็มี langoustine ค่ะ
ไหมมันคนละชั้นน่ะพริกไทยสดกับพริกไทยไอ้อย่างเงี้ยอย่ากินเลย
พี่ฟลุกเลยชิมและข่าวดี
คือไม่เค็มเกินไป
คือรสมันจัดมาก คืออาหารตั้งแต่มาเนี่ยรสจัดมากจริงๆ
โอ้ย
ไม่ต้องใส่เกลือ คนไทยอ่ะขอเตือนก่อน อย่าติดนิสัยว่ามาเมืองเนี้ยแล้วใส่เกลือก่อนชิมนะคะ เพราะทุกจานมันแทบจะเค็มไปอยู่แล้ว คือถ้าใส่เกลืออีกคือเค็มมาก อย่าใส่ชิมก่อน ไม่ว่าจะไปประเทศไหนจริงๆ ควรจะชิมก่อน ก่อนที่จะใส่เกลือหรือพริกไทย เพราะว่ารสชาติของทุกที่อ่ะมันไม่เหมือนกัน อย่างที่เนี้ยห้ามใส่เกลือเด็ดขาด เพราะมันจะเกินทันที ตอนนี้มันปริ่มปริ่มแต่มันรสจัด
นึกภาพไอซ์แลนด์
อืม
เค็ม
คิดไว้ก่อนเลย แต่ไม่ใช่เค็มไม่ดีนะ น้อยร้านที่เจอที่แบบเค็มจนกินไม่ได้ แต่อันเนี้ยมันคือรสจัดมากอะค่ะ
แต่พูดพูดนานไปหน่อย
ทำไมอะ
มันร้อนไม่พอ
อ๋อ
มันอุ่นแต่มันไม่ มันไม่ร้อนพอแต่โอเคกินได้
อืม มาแล้วค่ะ main course นะคะ เป็น langoustine
รสก็ดี หวาน
ไม่จืดอีกแล้ว แต่ว่า
ผม ผมกำลังชิมแต่ละตัวอยู่ว่ามันต่างกันไหม
ค่ะ
มันมีบางตัวที่เละมากเลยอ่ะเหมือนแบบ เหมือนกุ้งไม่ดีอ่ะ
เฮ้ย
บางอันก็กรึบ
ไอเนี่ย เป็นไอติมคัสตาร์ดอะไอติมเคอรี่อะค่ะ จริงๆ
อืมจริงด้วย
ไอติมแกงกะหรี่ ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน เสิร์ฟมาบนสลัดกับ langoustine
ทำไม
แปลกมาก แปลกมาก
ชิมแล้วฮะ ชอบไหม
ประหลาด
ผมไม่ชอบ
มันแปลกอ่ะ กินยา langoustine ดีกว่าแต่ก็แปลกดี
ผมว่า ผมว่ากินแล้วผมไม่ชอบกินเปล่าๆแล้วก็กับจิ้มจิ้มซีฟู้ดบ้านเราดีกว่า
แล้วมันเหมือนมันมันเอามาตัดอะให้มันมีแบบ
ให้มันมีรส
แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
And just sway with the motion of the ocean. And the most important thing to do is
อยู่ข้างในไม่ได้อุ่นเลย ผมบอกเลย ไม่ต่างไปข้างนอก
ง่วงมากเพราะว่าทานยาแก้เมา แล้วปรากฏมาถึงอะค่ะ มันเหมือนนอนอยู่บนเปลยักษ์อะมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ง่วงเออถือว่าไม่ต้องใช้
ถุงช้อปปิ้งเผื่อเอากลับบ้าน
นี่แหละ ปลาวาฬ